วันนี้นะครับถ้าหากคุณเนี่ยกำลังอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์นะแล้วคุณคิดด้วยโจทย์ที่ว่าอยากที่จะหาของมาขายนะครับแล้วก็ไม่รู้จะขายอะไรดี วันนี้เชื่อไหมว่าผมเคยเป็นคนคนนั้นเหมือนกัน ผมพยายามค้นหาต่างๆนานาครับว่าจะขายอะไรดี แล้วก็ลองไปหยิบมาตามกระแสที่เขาพูดกัน ถ้าคุณไปดูคลิปวิดีโอคลิปอื่นนะเขาก็จะแนะนำว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะกระแสมันมาในเรื่องของ beauty กระแสมันมาในเรื่องของ gadget คุณรู้ไหมว่าไอ้การตอบคำถามแบบนี้หรือว่าการแนะนำแบบนี้มันมาเป็น10 ปีแล้วครับมันมาตั้งแต่ตอนที่ออนไลน์เขาเริ่มต้นทำกันแล้วเขาก็แนะนำ beauty gadget อะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันพร้อมไปกับกระแสครับของโลกออนไลน์โลกออนไลน์มันเดินหน้าไปนะครับดังนั้น gadget มันก็ต้องมีคนต้องการสำคัญเลยเรื่องของ beauty คนออกหน้ากล้องคนก็ต้องการ beauty คนต้องการสวยนี่คือเรื่องที่มันแบบเป็นเทรนด์กระแสโลกอยู่แล้วรวมถึงอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพแบบนี้ใครเขาก็ดูแลสุขภาพกันอยู่แล้วนะครับคำตอบแบบนี้นะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคุณสามารถเอาไปเป็นเขาเรียกว่า ไปเป็น ตัวอย่างและการไปเป็นตัวอย่างไปเป็นแนวคิดให้คุณสามารถเห็นได้ว่าอ๋อจะเอาสินค้าอะไรมาขายดีแต่วันนี้ครับจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะผมจะบอกทุกคนที่เป็นมือใหม่ว่าอย่าเพิ่งคิดว่าจะเอาอะไรมาขาย เพราะคุณจะตีโจทย์ผิดคุณจะวิ่งไปเอาของที่เห็นคนอื่นเขาขายแล้วดีขายแล้วปังขายแล้วรวยมาขายกัน แต่ หลุมดำคืออะไรรู้ไหมคุณไม่รู้วิธีการขายของอันนั้นคุณไม่อินกับของอันนั้นแล้วคุณก็ไม่เคยรู้มีความรู้ความสามารถที่จะขายของสิ่งนั้นได้เลยตัวอย่างง่ายๆนะคุณเห็นมีคนขายคอลลาเจนแล้วปังมากๆคุณก็จะเริ่มรู้สึกแล้วอยากขายคอลลาเจนจังเลยกระแสคอลลาเจนมันมาฉันคิดว่าฉันต้องรวยแน่ๆเลยจากการขายคอลลาเจน แต่ตัวคุณเองอะยังไม่แม้แต่จะกินคอลลาเจนเลยไม่เคยได้รับผลลัพธ์จากการกินคอลลาเจนเลยพอคุณเอาของมาขายส่วนใหญ่แล้วเป็นยังไงไม่มีผลลัพธ์นะครับไม่อินเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ประทับใจขายจะขายไม่ได้ครับแต่วันนี้โจทย์ที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนคือให้คุณตีโจทย์ใหม่แล้วถามตัวเองว่า ในอดีตมาเนี่ย ฉันชอบสินค้าตัวไหนบ้างวะ ในอดีตเนี่ย ฉันอินกับสินค้าตัวไหนบ้างวะ แล้วฉันชอบแนะนำสินค้าประเภทไหนให้กับเพื่อนของฉันวะถ้าคุณตีโจทย์แบบนี้นะคุณจะ list รายชื่อสินค้าออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับตัวอย่างง่ายๆนะตัวผมเองเนี่ยตอนที่ผมจะเริ่มต้นหาของมาขายเนี่ยนะครับผมก็คิดต่างๆนานาเลยว่าเอ้ยจะเอาอะไรมาขายดีเอาเสื้อผ้ามาขายดีไหม เอาเซรั่มมาขายดีไหมมีคนชมชอบบอกว่าครูคุณหน้าใสมากเลยค่ะครูคุณหน้าเนียนมากเลยค่ะใช้อะไรดีเอาเซรั่มมาขายดีไหม แต่ผมไม่ได้อินไง แต่สิ่งที่ผมอินคืออะไรรู้ไหม ขาตั้งกล้องครับมันเกิดจากสาเหตุที่ว่าผมเนี่ยนะจะต้องเดินทางเนาะแล้วผมก็เลยมองหาขาตั้งกล้องที่มันเล็กกระทัดรัดแต่สามารถดึงออกมาได้เพื่อใช้งานได้นะครับผมก็ไปกว้านซื้อใน Lazada มาแล้วมันก็ไม่ประทับใจนะครับแล้วมันก็แบบไม่ดีเนาะบางอันก็แบบก้องแกงก้องแกงนะครับราคาหลัก 400-500 นะก้องแกงก้องแกงนะครับบางอันดึงขึ้นมาแล้วก็หักเลยก็มีเหมือนกัน แต่ผมเนี่ยโชคดีมากผมได้มาเจอขาตั้งกล้องตัวนี้ครับแล้วผมก็ประทับใจมากประทับใจจนแบบอยากจะบอกต่อทุกๆคนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผมใช้เองใช่ไหมขาตั้งกล้องตัวนี้มันกระทัดรัดคือความยาวมัน33เซนแต่สามารถดึงออกมาได้เป็น111เซนแล้วแยกออกมาเป็นขาตรงนี้ได้เนี่ยแล้วตั้งกับพื้นได้นะครับคุณลองดูวัสดุดิ โคตรแบบสวยแล้วก็แข็งแรงมากนะครับสวยและแข็งแรงมากสามารถใช้จับโทรศัพท์มือถือแบบนี้ได้นี่แล้วพอผมเจอเองเนี่ย เฮ้ยคิดเลยว่าอยากจะแนะนำคนอื่นต่อจริงๆว่าถ้าเขาได้ใช้ขาตั้งกล้องตัวเนี้ยเขาจะไม่ต้องเสียใจเขาจะไม่ต้องแบบรู้สึกเสียเงินกับการไปซื้อของกองแกงกองแกงเหมือนที่ผมเคยเจอแล้วผมก็ตีโจทย์เนี้ยก็เลยติดต่อร้านไปขอเอามาขายครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆครับถ้าคุณรู้สึกอินกับสินค้าตัวไหนคุณก็ไปติดต่อแล้วก็เอามาแนะนำครับพอคุณแนะนำนะมันจะเป็นธรรมชาติมันจะอินมันจะอยากบอกต่อมันอยากจะแนะนำครับแล้วคุณจะไม่กลัวที่กล้าจะบอกมันออกไปเลยเพราะคุณรู้ดีว่าของของคุณแม่งโคตรดีคุณประทับใจจากของของอันเนี้ยเองจากตัวคุณเองเลยคุณประทับใจมากจนอยากจะบอกต่ออยากจะประกาศให้โลกรู้เนี่ยแหละคือการเริ่มต้นจากโจทย์ที่ถูกต้องครับทุกคนดังนั้นวันนี้นะครับใครติดปัญหาถามคำถามตัวเองว่าเฮ้ยไม่รู้จะขายอะไรเริ่มต้นกลับไปถามตัวเองใหม่ว่า ฉันอินกับสินค้าตัวไหนฉันชอบสินค้าตัวไหนจนอยากจะบอกต่อนะครับ และคำถามต่อมาครับอ่ะรู้แล้วว่าจะขายสินค้าอะไรดีปัญหาต่อมาคือไม่มีเงินทุนอ่ะใครคิดปัญหาแบบนี้อยู่นะครับคำว่าไม่มีเงินทุนนะทุกคนยุคนี้นะเลิกพูดแบบนี้ได้แล้วนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแต่ละบริษัทนะครับแต่ละร้านค้าเขาพร้อมเปิดรับตัวแทนครับแล้วเปิดรับตัวแทนในราคาที่ต่ำมากๆด้วยรู้ไหมวันนี้ครับคุณไม่ต้องเอาเงินหลักหมื่นหลักแสนเพื่อไปซื้อของมาสต็อกนะวิธีการคือให้คุณติดต่อไปยังร้านค้าที่คุณต้องการจะเอาของของเขามาขายอ่ะแล้วถามเขาว่ารับตัวแทนไหม เดี๋ยวจะส่งยอดออเดอร์มาให้แล้ว ให้เขาส่งสินค้าให้ด้วยเลยก็ได้เหมือนกันแล้วเราก็ขอเป็นค่าคอมมิชชั่นขอเป็นค่า ส่วนต่างตรงนี้นะครับใช้วิธีการนี้ครับแล้วคุณจะไม่ต้องเอาเงินของคุณไปลงทุนเพราะหลายๆ ครั้งนะครับมีนักเรียนล่าสุดเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนซื้อสินค้าเป็นหลักแสนๆบาทนะแต่ ก็อย่างที่บอกไม่มีความรู้ในการทำการตลาดขายก็ไม่เป็นอินกับสินค้าก็ไม่อินเพราะไม่เคยใช้นะครับพอจะซื้อสินค้ามาขายก็ขายไม่ได้ครับดังนั้นนะถ้าคุณตีโจทย์ใหม่ว่าโอเคฉันลองไปลองขายดูก่อนฉันลองไปเป็นนายหน้าดูก่อนนะครับแล้วถ้าขายดิบขายดีคุณค่อยไปสต็อกมาก็ทันนะครับเพราะการสต็อกเนี่ยมันก็จะได้ราคากำไรที่มันสูงกว่าการเป็นนายหน้าแน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่งคุณสต็อกเยอะเนาะไอ้ตัวกำไรเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับอันเนี้ยนะครับลองเอาไปเป็นโจทย์ในการคิดของคุณดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ2คำถามนี้นะครับถ้าใครมีเพื่อนเป็นมือใหม่และกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์อยากขายของออนไลน์ดีจังเลยนะครับ ให้คุณส่งคลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของคุณหน่อยได้ไหม ไปช่วยเขาหน่อยครับ เขาจะได้แตกฉานแล้วก็กระจ่างมากยิ่งขึ้นเนาะว่าจะเริ่มต้นยังไงไม่เช่นนั้นนะ เขาจะวิ่งวน loop ครับ แล้วก็ทำแล้วก็ไม่ work สักทีเนาะ ดังนั้นวันนี้นะครับ ส่งไปให้เขาด้วยนะครับ ผม Kru Kun นะครับ ใครยังไม่กดติดตามกันกดติดตามช่องนี้นะ กด subscribe ช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับจะเอาคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้ดูทุกคนอย่างแน่นอนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ